คุณผู้ชมจากในพื้นที่ภาคเหนือขยับไปดูในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันต่อนะครับตอนนี้หลายจังหวัดมีการประกาศแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำเพราะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องอย่างที่จังหวัดเลยครับมีการแจ้งเตือนพื้นที่ห้าอำเภอด้วยกันให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากหลังจากในพื้นที่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องครับ ระดับน้ำเลยครับที่ไหลผ่านในเขตเทศบาลเมืองเลยอำเภอเมืองเลยเมื่อวานนี้เนี่ยระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับบางจุดเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมหลายพื้นที่อย่างจุดหนึ่งก็คือบริเวณเขตเทศบาลตำบลด่านซ้ายจุดนี้มีแม่น้ำหมันครับไหลผ่านระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำหลายหลังคาเรือน น้ำได้ล้นตลิ่งขึ้นมาบนถนนด้วยนะครับบางจุดเนี่ยวัดได้สูงถึงห้าสิบเซนติเมตรด้วยกัน สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดเลยตอนนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบหลักๆเนี่ยก็คือห้าอำเภอมีในพื้นที่อำเภอภูกระดึงอำเภอภูหลวงอำเภอวังสะพุงอำเภอเมืองอำเภอด่านซ้ายรวมๆแล้วความเสียหายณเวลานี้คือสิบห้าตำบลสามสิบสามหมู่บ้านมีประชาชนได้รับผลกระทบแล้วหกร้อยห้าสิบสามหลังคาเรือนด้วยกันครับ ทำให้ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เนี่ยมีภาพของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองสามจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในชุมชนบ้านฟากเลยตำบลแก่งศรีภูมิอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆออกจากนอกพื้นที่แล้วก็มีทรัพย์สินที่จำเป็นเนี่ยต้องเอาไปไว้บนที่สูงก่อนเพื่อความปลอดภัย หลังมีการแจ้งเตือนในพื้นที่บอกให้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ดินโคลนถล่มในตำบลแก่งศรีภูมิตำบลภูหออำเภอเลยวังไสครับ ตำบลเลยวังไสครับมีการคาดการณ์ว่าหากต้นน้ำไม่มีฝนตกลงมาเติมเนี่ยคาดว่าไม่เกิน สองถึงสาม วันระดับน้ำอาจจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ จากจังหวัดเลยขยับไปดูในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันหน่อยเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเหมือนกันติดต่อกันเลยหลายชั่วโมงนะครับเลยทำให้ได้เห็นภาพนี้คุณผู้ชมน้ำท่วมครับบริเวณสี่แยกบ้านหาดสวรรค์แล้วก็ช่วงถนนหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูรถเล็กสัญจรลำบากมากครับ นอกจากนี้เนี่ยมีการออกมารายงานด้วยบอกว่าน้ำจากลำน้ำพะเนียงครับได้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือประชาชนมีทั้งการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยออกมาจากบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยนำรถจักรยานยนต์รถยนต์ของชาวบ้านเนี่ยออกจากพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมด้วย ชาวบ้านเองในพื้นที่ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองในการเตรียมกระสอบทรายครับเพื่อนำไปกั้นน้ำไม่ให้เข้าบ้าน เบื้องต้นเนี่ยจังหวัดหนองบัวลำพูจากการสำรวจมีพื้นที่ได้รับผลกระทบหลักๆห้าอำเภอเหมือนกันสิบเก้าตำบลด้วยกันครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการประเมินแล้วก็ให้การช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต่อไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งจังหวัดคุณผู้ชมที่มหาสารคามเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเหมือนกันตกแช่หลายชั่วโมงครับส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายหลายพื้นที่เช่นจุดนี้คือบริเวณถนนหน้าโรงเรียนสามัคคีบริเวณคลองถมสมทวินสูงเนี่ยประมาณสามสิบเซนติเมตรด้วยกันครับก็เลยทำให้นักศึกษานี่ครับภาพนี้ต้องขี่รถจักรยานยนต์ลุยน้ำเลยนะครับไปเรียนหนังสือกันเพราะว่าบริเวณนั้นมันเป็นพื้นที่ชุมชนครับแล้วก็มีหอพักนักศึกษาจำนวนมาก ซึ่งเมื่อวานนี้ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามก็ได้เข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาแล้วก็ได้เร่งนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อไปเร่งระบายน้ำลงสู่ห้วยขะคางเพื่อให้ประชาชนเนี่ยกลับมาใช้เส้นทางสัญจรได้ตามปกตินี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคุณผู้ชมยังคงต้องติดตามกันต่อเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนอาจจะตกหนักต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดกันยายนเลยนะครับ